สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์จินดาสโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับ จากคลิปคราวก่อนที่ผม ทดลองพันหม้อแปลงกระแสสูงโวลต์สูง DC to DC converter นะครับ ก็พันเสร็จก็ทดลองด้วย MOSFET แบบไม่มี sink แล้วก็ไดโอด กระแสต่ำ1แอมป์2แอมป์ตัวนี้นะครับ มาวันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกไว้เกริ่นไว้แล้วว่า จะใช้ไดโอดกระแสสูงนี่ครับ ตอนนี้ใช้เป็นไดโอด2ตัวกระแสสูงตัวละประมาณ 20 แอมป์ เป็นไดโอด fast ก็ capacitor แบบเก็บได้ครับ 2,200 ไมโคร 100 โวลต์ 1 คู่ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ sink ระบายความร้อนให้ MOSFET จะลอง 1 คู่ดูก่อนนะครับ ก็จะเดินบอร์ดดังเดิมให้มันทำงาน ทุกอย่างจะ test ให้ลงตัวผ่านสักหลายๆงานนะครับ ถึงจะออกแบบแผ่นปริ้น ตอนนี้ก็โยงแบบนี้ซะก่อน พวกสายไฟต่างๆ switching นะครับ โดยเฉพาะเส้นที่เข้าหม้อแปลงเข้า MOSFET จะเส้นใหญ่หน่อย ส่วนเส้นที่เข้า แผงวงจรเส้นเล็กก็ไม่มีปัญหานะครับ แค่ไฟเลี้ยงวงจรแค่นั้นนะครับ ควรแยกกันด้วยก็จะลดไฟดู เรื่องโหลดผมยังหาอะไรมา ทำโหลดยังไม่ได้นะคิดดูก่อนอาจจะเป็นไวหรือไม่ก็หาซื้อหลอดไฟเพิ่ม หรือไม่ก็ไป test กับขยายจริงเลย แต่ถ้า test กับขยายจริงก็คงลำบากเพราะเรายังไม่ลงแผ่นปริ้นแยกอยู่แยกกันอยู่ใครมัน โอเคครับคราวนี้ก็ มาเริ่มติดตั้งจัดการ MOSFET ให้เสร็จก่อนให้ตัวต้านทานโอห์มที่ขา gate เป็นตัวเฉลี่ยการทำงานของ MOSFET นะครับ ให้เท่าๆกัน ตอนนี้ผมต่อสายเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้สายไฟเข้า บอร์ดแผงวงจรผลิตความถี่นะครับซึ่งจะเลี้ยง IC 494 วงจรไร้ต่างๆ ก็อย่างเคยเกริ่นไว้ว่า ควรจะแยกสายไฟที่มาเลี้ยงก็คือนี่ครับจาก 12 โวลต์ จาก switching หรือจากแบตเตอรี่ เส้นนี้เป็นเส้นแรงดันต่ำ เส้นเล็กแล้วก็ผ่านฟิวส์ ผ่านไดโอด capacitor ก็เข้ามาเลี้ยงวงจรครับ อีกชุดหนึ่งก็คือชุดกระแสสูงครับ สาย ground จะเข้า ขาที่ 3 ของ MOSFET อีกชุดหนึ่งไฟบวก 12 โวลต์จะเข้าสู่หม้อแปลงขดกลาง ซึ่งจะแยก 12 โวลต์ออกมาซ้ายขวา low high แล้วก็ทำการสวิตช์สลับกันนะครับ on off ถ้าตัวนี้ on ตัวนี้จะ off ถ้าตัวนี้ off ตัวนี้จะ on สลับกันไปกันมาตามพันที่จ่ายวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ลดพันการกระเพื่อมที่เลี้ยง IC จะทำงานได้ดีเสถียรกว่าเก่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องมี capacitor ที่ชุดนี้ก็ต้องมี capacitor อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ด้านออกก็เช่นเดิมครับด้านออกไม่มีอะไรก็ ออกชุดไฟ 3 เส้น center tap ground นะครับแล้วก็เข้าไดโอด rectify ด้านในมี 4 ตัวตัวนี้เป็นแบบ fast นะครับไดโอดความเร็วสูงซึ่งใช้กับ switching โดยเฉพาะ แล้วก็ไฟที่ได้ก็ฟิลเตอร์ด้วย capacitor ต่อไปก็แค่นั้นตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อ capacitor ที่ชุดนี้นะครับก็คือชุดแรงดันสูงไม่ให้กระเพื่อมกลับไม่ให้ส่ง เล็ดลอดพันกลับ ส่วนด้านนี้มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวสักครู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งสำคัญเหมือนกันคราวก่อนผมเรียกผิดนะครับ snubber ตัวคร่อมระหว่างขดลวด primary เพื่อลด spike ลดการรบกวนนะครับ ลดคลื่นสัญญาณรบกวนวงจรเขาใส่มาแค่ชุดนี้ก็คือชุดสวิตช์นะครับไฟบวกเขาไม่ได้ใช้ มันจะมีอยู่3ขดอย่างที่เคยพัน ให้ดูหรือให้ชมในคลิปก่อนแต่จะให้ดีนะครับมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เราก็คร่อม2ขดไปเลยก็คือชุดนี้กับไฟบวกแล้วก็ชุดนี้ไฟบวกไปเลยมันก็จะเป็นการคร่อมทั้ง2ชุด ซึ่งตัวละบาท2บาทเองก็ สไปซ์น่าจะลดได้เยอะกว่าผมก็เลยใช้วิธีนี้ทดลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อ snubber วงจร snubber ก่อนนะครับ เพราะมันต้องโยงสายกันหน่อย ใส่ไปแล้วครับ1ตัว แล้วก็โยงหาไฟบวก ตัว snubber นี้พยายามให้อยู่ใกล้กับขดลวดให้มากที่สุดขด primary ซึ่ง ขั้นตอนนี้มันจะอยู่ใน ช่วงในการออกแบบแผ่นปริ้นนะครับเราต้องวางตำแหน่งของ snubber ให้อยู่ใกล้ ไม่ใช่ให้อยู่ใกล้อยู่ไกลออกไป ถ้าใกล้ MOSFET ก็ได้ ประสิทธิภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ในแผงวงจรที่ออกแบบ เราสามารถวาง ให้ MOSFET กับขด primary มันใกล้กันให้มากที่สุดด้วยนะครับแล้วก็เส้นใหญ่ด้วย แล้วก็ไม่พาดผ่านจุดที่เปราะบางไวต่อการถูกรบกวน เนี่ยครับมันต้องโยงสายซึ่งไม่เหมือนในแผงวงจรแผงวงจรมันจะเสียบขาลงไป ได้ทันทีนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อวงจร snubber เข้าไปครับวงจร snubber ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันตัวเล็ก ไม่เหมือนใน switching power supply ไฟสูงนะครับ เพราะมันสวิตช์ไฟ 12 โวลต์ตัวนั้นจะสวิตช์ไฟ 300 โวลต์ต่างกันก็เลยใช้ตัวเล็กๆได้แต่ถ้าใช้ snubber ด้านออกด้วยนะครับก็ต้องใหญ่ขึ้นมาอีกสำรวจดูไม่มีติดไม่มีช็อตแล้วนะครับ แน่นหนา ส่วน capacitor เดี๋ยว ขอทดลองก่อนครับ ตอนนี้ก็น่าจะครบไม่มีลืมอะไร ก็แผงวงจรตัวเดิมเชื่อมเฉพาะขา gate แล้วก็ไฟเลี้ยงบวกลบแยกส่วน MOSFET ขันใส่ sink แล้วก็ ใช้เส้นใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ต่อให้สั้นๆ พยายามใช้สายเส้นใหญ่และสั้นนะครับเส้น ground ก็ต้องเส้นใหญ่เพราะนำกระแสสูง ที่นำไฟจากแบตเตอรี่มาสวิตช์ เส้นบวกนะครับเข้าสู่ ขดลวดขดกลางสวิตช์ขดออก เข้าสู่ไดโอด fast แล้วก็ capacitor filter ต่อไป น่าจะครบ สำรวจดูอีกทีครับคราวนี้ผมใช้สวิตช์ปิดเปิดด้วย ซึ่งจะทำให้มันไม่กระชากมากไฟมันจะ standby ครับ มันก็จะมารออยู่แต่จะไม่ทำงานจนกว่าเราจะเปิดสวิตช์สั่งให้ IC ทำงาน ประมาณนี้ครับ น่าจะครบแล้วตัวนี้แทนแบตเตอรี่ ก็ต่อขั้วให้ถูก ตอนนี้แบตเตอรี่ผมลดไฟเหลือ 12 โวลต์ ให้ถูกต้องตามที่คำนวณและก็เพื่อความปลอดภัยไม่ให้เกินมาก ก็ไม่รู้ว่าจะออกมา ได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ก็ค่อยๆปรับปรุงกันไป ก็ติดตามกันดูครับ ทำไปเรื่อยเปื่อย switching พร้อมแล้ว ขั้วบวกถูกต้องขั้วลบถูกต้อง แล้วก็มา ตั้งไฟ วัดไฟ DC ครับวัดที่ชุด capacitor ก็ได้ ลองดูครับคราวนี้ น่าจะไม่ลืมอะไร 12 โวลต์มาแล้วครับ 94 โวลต์ 95 spike หายไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่ไฟเกินตอนนี้ไม่เกินละ 95 มี spike นิดๆซึ่งถือว่าไม่เกินอะไร ก็รู้สึกโอเคขึ้น ไม่มีความร้อนครับ 39 42 ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ยังมีสไปซ์อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะ จะแสดงผลไม่เหมือน มิเตอร์จอใหญ่ๆ อันนี้ผมจะลองต่อหลอดไฟ100 วัตต์ดู ว่า ตกแค่ไหน แล้วก็จะเริ่มวัดกระแสด้วยนะครับ 94 85 เดี๋ยวลองวัด กระแสเข้ากระแสออกดูครับ ไม่มีโหลดนี่ 0.2 แอมป์ 5.2 แอมป์เห็นหรือเปล่าครับ 5.2 แอมป์ ตอนมีโหลด standby อยู่ที่ 0.2 แอมป์ไม่สูงนะครับ standby ต่ำ โอเคครับ ตอนที่ไม่มีโหลดทีนี้มาดูที่ ไฟออก ได้สักกี่แอมป์ 0.5 แอมป์ เมื่อกี้นี้ผม วัดพัน ที่ชุดไฟออก ที่ขด secondary ขดออกนะครับ คราวนี้ขอทดลองดูที่ขาเกต แล้วก็ ขาเกตแล้วก็ขา ซอสดูนะครับขอดูเกตตัวนี้ไม่รู้ว่า low หรือ high จะมี spike อยู่บ้างครับเห็นหรือเปล่าครับ แต่การแสดงผลไม่เหมือนตัวจอใหญ่ เดี๋ยวมีเงินก่อนจะสั่งตัวใหญ่ๆมาแล้วเราดูที่ขา switching แรงดัน 12 โวลต์ดูครับ เหมือนจะยังมี spike บ้าง รูปคลื่นก็โอเคครับ สี่เหลี่ยมดีไม่บิดเบี้ยวจะเห็นแค่ spike บ้างเดี๋ยวค่อยปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ capacitor ที่จุดนี้ดูนะครับ คร่อมบวกลบ 12 โวลต์ของชุดกระแสสูงดู ซึ่งชุดผลิตความถี่มันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ capacitor ค่าเล็กๆด้วย ค่าน้อยๆตอนนี้ผมต่อ capacitor เข้าไปแล้วนะครับ ได้ค่า 2,200 ไมโคร 25 โวลต์ แล้วก็ C 2,200 นาโน อีกตัวคร่อมอยู่ ต่อไฟบวกกับไฟลบลองดูรูปคลื่นว่าจะแตกต่างดีขึ้นหรือเปล่า ลองเปิดดูครับ ผมต่อหลอดไฟไว้ด้วยให้มันโหลดทิ้งไว้เมื่อกี้ก็เปิดทิ้งไว้นานพอสมควรนะครับก็ดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับไม่เห็นผลมาก ก็โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะหาโหลดมาต่อดูครับว่าจะได้สูงสุดที่เท่าไหร่ ที่มันจะทนได้ตัวไหนจะร้อนกว่าด้วยตัวไหนร้อนกว่า ก็จะขนานหรือระบายนะครับถ้าเฟสตัวนี้ร้อนก็ขนานเพิ่มถ้าไดโอดก็อาจจะเพิ่มกระแสก็ test ทิ้งไว้นานๆจากนั้นก็ลงภาคสนามครับอาจจะคลิปคราวหน้า ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปหาหลอดซื้อหลอดไฟก่อนตัวนี้ก็เปิดทิ้งไว้งี้แหละครับ แต่ ไม่มีอุณหภูมิทั้งเฟสแกนและก็ไดโอดนะครับ ทุกชิ้น IC ก็ไม่ Switching ก็ไม่นะครับ กระแสอยู่ที่ 0.7 แอมป์ กระแสออก แรงดันตกเหลือ 86 โวลต์ ก็ตามที่คำนวณครับ ประมาณ 88 เหลือ 86 ส่วนกระแสด้านเข้า 5.8 แอมป์ครับ เดี๋ยวดูตอนเปิดเครื่องขึ้นใหม่ ว่าจะกี่แอมป์ 12 แล้วลดมา 6 มา 5.9 นี่นะครับ 5.9 ลดมาเรื่อยๆ โอเค ไม่มีปัญหาครับ เมื่อกี้สายไฟสโคปผม ไปพาดผ่าน นะครับ ไปพาดผ่านหลอดไฟ ควันขึ้นเลยลืมดู แล้วก็ scope ก็ เที่ยว restart เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวดับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดับ ควันขึ้นไม่หยุดเลย สายไฟ scope ดีไม่เป็นสายสัญญาณครับ ลืมดูพลาด ควันขึ้นยังไม่หยุดเลย เห็นหรือเปล่าครับ เนี่ย ควันขโมงเลยครับ หลอดมันร้อนๆลืมดู พยายามระวังแค่วงจรด้านนี้ ไม่ได้ระวังหลอดไฟ ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับ ผมว่าจะไปซื้อหลอดนะครับขี้เกียจ ไม่ค่อยมีตังค์ ก็ มองไปมองมาไปเจอ ขดลวดมอเตอร์เก่ากับไว้ลำโพง แต่ผมวัดดูความต้านทานนะครับ ผมนำมาอนุกรมกัน วัดได้ 37 โอห์ม ซึ่งถ้าเทียบกับหลอดไฟนะครับ มัน 38 โอห์ม ความต้านทานลดลง ดูว่ากระแส จะร้อนไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่ร้อนก็ หลอดไฟ 100 วัตต์ 37 กับ 37 37.38 โอห์ม ตัวนี้ก็ 36.5 นะครับ ลองดู แล้วก็ ลองวัดกระแสดู โดยผมยังไม่ได้จี้ทิ้งไว้นะครับ จะจี้ทีละเล็กละเล็ก ทีละนิดละนิด ดูว่าจะรอดหรือเปล่า ลองเปิดนะครับ โอ้โห ไฟลุกเลยครับ เห็นไหมครับ มองเห็นหรือเปล่า ซึ่งโหลดตัวนี้มันไม่เหมือนหลอดไฟนะครับ 2 แอมป์ 2.7 แอมป์ร้อนเลยครับ เอาออกให้ดูชัดๆ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไฟออก ชุด 98 หรือ 89 เมื่อกี้ 83 โวลต์ DC เดี๋ยวลองกระแสเข้าครับ ขอลองจิ้มดูสักพักครับ ดับไปแล้วครับ switching ตัดหรือเปล่า หรือช็อตแล้ว แต่ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน ร้อนอุ่นขึ้นมานิดละ ลอง refresh ทดสอบ refresh ดู วัดความต้านทานก็ได้ครับ ของไฟคู่บวกลบ ดูก่อน อ้าว เสร็จเรียบร้อยช็อตแล้วนะครับ บ้าพลังมากไปหน่อย เมื่อกี้กระแส ขึ้นแป๊บๆเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ดูตัวเลขเยอะพอควรอ่านไม่ทันครับ MOSFET ช็อตเรียบร้อยครับ พี่น้อง โหลดแบบนี้แช่มากไม่ได้ครับ ความต้านทานต่ำ ช็อตแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ต้องหา MOSFET มาเปลี่ยนแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวคราวหน้าจะ ใส่สัก 4 ตัว 2 คู่หรือไม่ก็ 6 ตัว 3 คู่ไปเลย ดูว่าจะรอด หรือเปล่านะครับ MOSFET ช็อต สาเหตุที่มันช็อตนะครับ เนื่องจากว่าผมเอาข้าวต้มมัดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันช็อตรอบอยู่แล้ว วัดทีแรก ก่อนที่จะต่อไฟได้ 40 โอห์ม พอไปโดนไฟเข้า ความต้านทานมันเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู เหลือ 26 โอห์มเองครับ 27.9 โอห์ม เห็นหรือเปล่า ซึ่งที่แรกวัดได้ตั้ง 40 ถือว่าต่ำมาก ก็เป็นอันตราย 27 ซึ่งข้าวต้มมัดตัวนี้มันไหม้มาแล้ว พอไปโดนไฟอีกก็ช็อตรอบเห็นไหมครับ รอยไหม้ดำ ดำปิดปี ส่วนหลอดไฟ ที่แรกว่าเท่ากันกับหลอดไฟ และมันก็เป็นโหลดแบบไม่ยืดหยุ่นด้วยนะครับ 39 โอห์ม ซึ่งที่แรกวัดได้ประมาณเดียวกัน 39 โอห์ม 40 โอห์ม แต่พอเข้าจริงๆ ตกเหลือ 20 กว่าโอห์มเองช็อตเรียบร้อยนะ โอเคครับ MOSFET ช็อตแล้ว เดี๋ยวจะ ออกไปซื้อ สัก 5-6 ตัวมาลองดูนะครับ แล้วก็จะลอง โหลดกระแสหนักๆดู โอเคครับ คลิปนี้ทำช็อตเรียบร้อยทำไหม้ทำระเบิดไปเรียบร้อย ทั้งสาย scope นี่ครับ จนเปื่อยหมดแล้ว แล้วก็ MOSFET ต้องขนาน ต้องอัดโหดๆให้ได้นะครับ ไม่ผ่านแบบนี้ โอเคครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนออกไปซื้อ MOSFET ก่อนครับ สวัสดีครับ